ช่อง Tam Jai To Day ยอดนักทำนายชะตา เซี่ยเฉียว ตอนที่106วางแผน โจวเว่ยจงรู้สึกมึนงงเมื่อได้ยินดังนั้นเขารู้สึกว่าเจตนาของเขาน่าจะเห็นได้ชัดเจนแล้ว ก็คือเพียงต้องการให้แม่นางเซี่ยรับองค์ชายรัชทายาทเป็นอาจารย์ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆรัชทายาทจึงมีความคิดนี้แต่รัชทายาทก็มีความสามารถและเป็นอาจารย์ได้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสามารถเลย สถานะของฝ่าบาทนับเป็นคนหนุนหลังที่ดีเสียด้วย แน่นอนว่าอันที่จริงโจวเว่ยจงก็รู้สึกไม่มั่นใจอยู่บ้าง ตั้งแต่ที่ฝ่าบาทมือพิการพระองค์ก็ต้องอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ชิงไหวชิงพริบมาตลอด และตั้งแต่โบราณนานมาก็ไม่มีใครที่มีความพิการสามารถนั่งบัลลังก์เป็นฮ่องเต้ได้ ดังนั้นแม้ว่าจะเป็นเขาเองก็ยังต้องยอมรับว่าอนาคตฝ่าบาทนั้น เป็นไปได้มากที่จะถูกปลดจากตำแหน่งรัชทายาท เพียงแต่วันนี้ฝ่าบาทยังคงรุ่งโรจน์ดุจดวงอาทิตย์กลางท้องฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากทำคดีใหญ่เช่นนี้ชื่อเสียงของรัชทายาทก็ยังมิมีใครเทียบได้ แม่นางเซี่ยหยกชิ้นนี้เปลี่ยนเป็นเงินไม่ดีหรอก โจวเว่ยจงเองก็ไม่อาจบังคับใจคนได้มิฉะนั้นฝ่าบาทจะดูเหมือนไม่มีค่าเขาจึงเกลี้ยกล่อม บนโลกใบนี้มีหยกชนิดนี้ไม่มากนัก ตอนนี้หนึ่งในนั้นก็อยู่ในมือของแม่นางถ้าหากแม่นางไม่ต้องการกราบอาจารย์จริงๆก็สามารถเก็บไว้กับตัวได้ เช่นนี้ทั่วทั้งเมืองหลวงก็จะรู้ว่าแม่นางเซี่ยได้รับของสิ่งนี้มาต่อมาหากท่านแต่งงานก็ค่อยนำมันไว้ในกองสินเดิม อย่างนี้ก็ดูดีไม่น้อยเช่นกัน ยังไม่ต้องพูดถึงความหมายพิเศษของหยกนี้แค่ตัวของมันเองก็มีคุณค่าไม่น้อยแล้ว แม่นางเซี่ยลองคิดดูสิผู้ดูแลเองก็ไม่ได้โง่เขลาเขาจะยอมแลกหยกนี้กับสมบัติล้ำค่าที่มีเพียงหนึ่งไม่มีสองได้อย่างไร สิ่งที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ก็คงจะเป็นของขวัญค่าเล่าเรียนที่บรรดาลูกศิษย์มอบให้สำนักศึกษาเท่านั้น โจวเว่ยจงเอ่ยอธิบาย แน่นอนว่าของขวัญเหล่านั้นก็มีค่ามีความพิเศษแต่หากเทียบกับหยกนี้แล้วก็ยังเทียบไม่ได้อยู่บ้าง เซี่ยเฉียวนิ่งงันไปแล้ว ผู้ดูแลจะไม่รักษาคำพูดอย่างนี้ไม่ได้ เซี่ยเฉียวขมวดคิ้วก็บอกว่าเลือกได้ตามใจนี่ องครักษ์โจอดยิ้มไม่ได้ก็เลือกได้ตามใจ สำนักศึกษามีหอเก็บสมบัติหลายแห่ง เซี่ยเฉียวแยกเขี้ยวข้างในใจ หยกไร้ค่าชิ้นหนึ่ง แล้วของชิ้นนี้ข้าให้คนอื่นได้ไหมเซี่ยเฉียวเอ่ยถาม ได้สิใช่แล้ว ท่านมอบหยกนี้ให้คนนอกสำนักศึกษาก็ได้ถ้าหากแม่นางมีญาติที่ต้องการมาเรียนที่สำนักศึกษานี่แค่อาศัยหยกนี้ก็ได้แล้วโจวเว่ยจงรีบเอ่ย ไม่มีเซี่ยเฉียวส่ายหัวทันที ของของนางจะมอบให้แก่คนที่นางอยากให้เท่านั้น ไม่มอบให้ญาติให้แต่คนในครอบครัวเท่านั้น นางมีน้องชายน้องสาวอยู่คู่หนึ่ง คิดไปคิดมาหากนางหาอาจารย์ที่สามารถเป็นที่พึ่งให้น้องๆของนางได้ก็ไม่เลวเลย ร่างกายของนางไม่ดีไม่อาจจะเล่าเรียนได้แต่น้องๆของนางทำได้ หากพวกเขาได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นก็น่าจะต้องดีใจแน่ เซี่ยเฉียวกระชับหยกแน่นขึ้นฝากท่านไปทูลฝ่าบาท ในเมื่อให้ของแก่ข้าแล้วคงจะขอคืนไปไม่ได้หรอก ข้ามีแผนอยู่แล้ว ฝ่าบาทไม่ได้ต้องการอย่างนั้นจริงๆมุมปากโจเว่ยจงกระตุกทันที เซี่ยเฉียวไม่สนใจหันกลับไปทางหอหนังสือกับชินหลิวตามเดิม ในหอหนังสือมีการแบ่งงานชัดเจนแต่ละห้องจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลหนังสือและยังมีอาจารย์ผู้รับผิดชอบอีกด้วย อาจารย์ในสำนักศึกษาของเราส่วนใหญ่แล้วเป็นปราชญ์ที่มีความสามารถ ดังนั้นเวลาเจ้าชมหนังสือที่นี่ก็ต้องสุภาพเวลาคุยกับพวกเขาด้วย ถ้าทำพวกเขาขุ่นเคือง ต่อไปหากเจ้าต้องการให้พวกเขาช่วยหาหนังสือก็จะลำบากชินหลิวเอ่ยเตือน เซี่ยเฉียวพยักหน้าเข้าใจ ทุกวงการย่อมมีนักเลงใหญ่คุม วัดก็ยังคงเงียบสงบกว่า ชินหลิวพาเซี่ยเฉียวไปยังที่คัดลอกหนังสือ สถานที่นี้กว้างขวางใหญ่โตในห้องมีที่นั่งที่มีแสงสว่างดีมากด้านข้างยังมีเด็กรับใช้คอยดูแลเรื่องหมึกครั้งนี้มีทั้งชายและหญิงกำลังคัดลอกหนังสืออยู่ไม่ได้แบ่งแยกชัดเจน แน่นอนว่าที่นี่ไม่อาจทำเสียงดังได้อีกทั้งอยู่ภายใต้สายตาของคนมากมาย ดังนั้นแม้จะนั่งอยู่ด้วยกันก็ไม่มีปัญหา ท่านอาจารย์ พวกเราอยากจะคัดลอกหนังสือเจ้ากะชินหลิวพาเซี่ยเฉียวเดินไปยังตำแหน่งด้านหน้าสุด ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่107คัดลอกหนังสือ ชินหลิวดูมีมารยาทเชื่อฟังดีมากตรงไปตรงมาเหมือนกระต่าย เซี่ยเฉียวเลียนแบบนางก้มศีรษะลงเล็กน้อยด้วยความเคารพ ใกล้จะสอบใหญ่แล้วคนมาคัดลอกหนังสือมีมาก ตอนนี้มีเหลือแค่พวกนี้แล้วอาจารย์หยิบกระดาษออกมาหนึ่งแผ่นบนนั้นมีหมวดหมู่หนังสือเขียนอยู่ ฉินจื้อสีหน้าขมขื่นพี่หญิงเซี่ยพวกเราแย่แล้วดูสิ พวกนี้ยากๆทั้งนั้น พวกนี้คืออะไรหรือเซี่ยเฉียวประหลาดใจเล็กน้อย ตัวอักษรของแคว้นอื่นน่าสิ เจ้าดูเล่มนี้น่าจะมาจากแคว้นโจไหลเล่มนี้ของชิวโหย เล่มนี้ของตงเหย่ยังมีเล่มนี้อีกเป็นภาษาคนเถื่อนนั้นอียากๆทั้งนั้นเลย ยาก เซี่ยเฉียวเม้มริมฝีปาก แปลเล่มนี้ได้ถ่วงเงินเท่าไหร่เจ้ากะเซี่ยเฉียวเอ่ยถาม ท่านอาจารย์ได้ยินดังนั้นจึงหยุดอ่านหนังสือแล้วเงยหน้าขึ้นก่อนจะมองนางคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มหน้าละ5 ถั่วเงิน เซี่ยเฉียวหน้านิ้วคิ้วขมวดไม่ใช่ว่าแปลพวกนี้ได้เงินดีหรือ ฉิวหลิวหมดคำพูด นางชี้ไปที่แผ่นพับเล็กๆข้างๆเจ้าดูนั่นสิหนังสือพวกนั้นหน้าหนึ่งมีแค่ไม่กี่คำเอง ถ้าหากรู้จริงไม่นานก็แปลเสร็จแล้ว ดวงตาของเซี่ยเฉียวลุกวาว นางไม่รู้ว่าจะเลือกอย่างไรดี หากอย่างนั้นข้าเลือกของแคว้นโจไหลได้ไหม เซี่ยเฉียวหันไปถามอาจารย์ แคว้นโจไหลอยู่ห่างไกลจากแคว้นเฉียนอเวียนมากและกั้นกลางด้วยมหาสมุทรแต่สองแคว้นทำการค้าระหว่างกันอยู่บ่อยๆความสัมพันธ์ก็ดีหากรู้ภาษานี้ก็ยังนับว่าปกติ จะว่าได้ก็ได้อยู่เพียงแต่มีกำหนดเวลาและยังต้องใช้ถั่วเงิน10เมล็ดวางมัดจำไว้ด้วย หากทำไม่สำเร็จจะยึดเงินมัดจำ และหากทำหนังสือชำรุดเสียหายจะต้องชดใช้ด้วยถั่วเงิน 1,000 เมล็ด เซี่ยเฉียวรู้สึกละเหี่ยใจไปชั่วขณะ หากคิดจะใช้ถั่วเงินนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายมาก ในหัวของนางเต็มไปด้วยถั่วเงินราคาแพงเหล่านี้ ชินหลิวอึ้งเล็กน้อย เจ้ารู้ภาษานี้ ภาษานี้ยากเป็นพิเศษเลยนะ คนในสำนักศึกษาของเราที่รู้มีน้อยมาก ทำไมล่ะคนที่มาจากแคว้นโจไหลไม่ได้มีเยอะหรือ เซี่ยเฉียวงุนงง มีเยอะเพียงแต่คนที่มาจากแคว้นโจไหลค่อนข้างตระหนี่และทำมาค้าขายเก่งวิทยาการของพวกเขาไม่เป็นที่แพร่หลาย พวกเขาต่างก็รู้ภาษาและอักษรของเราหลังจากเข้ามาแล้วก็ปรับตัวอยู่ร่วมกับพวกเรา แต่สิ่งที่พวกเรารู้เกี่ยวกับพวกเขามีน้อยมาก ชินหลิวอธิบาย อย่างหนังสือพวกนี้ก็ได้มาจากคนพวกนั้นในราคาสูง มีบางสิ่งบางอย่างที่น่าเรียนรู้จากแคว้นโจไหล ดังนั้นจึงต้องแปลและจดบันทึกไว้หากพบอะไรที่มีประโยชน์ก็ค่อยเผยแพร่ออกไป เซี่ยเฉียวพบว่าที่ที่นางอยู่ตอนนี้แตกต่างไปจากยุคโบราณที่นางจากมามากนัก อย่างน้อยที่สุดในการซึมซับวัฒนธรรมจากภายนอกก็ดีกว่ามาก ตกลงเจ้าจะคัดลอกไหม ท่านอาจารย์ถามอีก คัดเจ้าค่ะ เซี่ยเฉียวพยักหน้า นางอยากจะได้ถั่วเงิน หลังจากที่นางบอกแบบนั้นอาจารย์ก็หยิบเล่มหนึ่งออกมาทันทีและวางลงบนมือเซี่ยเฉียว หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 40 หน้าหลังจากแปลเสร็จก็จะได้ถั่วเงิน 200 เมล็ดกำหนดเวลาคือภายใน 7 วันตกลงไหม ตกลง เซี่ยเฉียวพยักหน้า แล้วจะแน่ใจได้อย่างไรว่าข้าแปลถูกต้อง ตอนที่นำกลับมาจะมีคนเปิดอ่าน 2-3 หน้าตรวจสอบดูหากมีข้อผิดพลาดก็จะถูกริบเงินมัดจำหนังสือแปลเหล่านี้จะมีชื่อแม่นางเขียนไว้อนาคตอาจจะเผยแพร่ออกไปหากมีเนื้อหาผิดพลาดท่านอาจารย์ยิ้ม เซี่ยเฉียวเข้าใจแล้ว หากมีข้อผิดพลาดก็ย่อมต้องขายหน้า นางไม่ยอมทำให้ตัวเองเสียหน้าขนาดนั้นแน่ อย่างไรก็ตามนางไม่มีทักษะอื่นใดเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่เรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจและการคัดลอกหนังสือนางเรียกได้ว่าเป็นที่หนึ่ง จึงรับไว้ด้วยความยินดี ชินหลิวรีบเลือกเล่มที่เหมาะกับตนบ้างอย่างรวดเร็วเซี่ยเฉียวเหลือบดูสิ่งที่นางเลือกคัดลอกกลับเป็นตำราการแพทย์ซึ่งค่อนข้างคลุมเครือและเข้าใจยาก ไม่มีทางเลือกจริงๆ ตอนที่108ชื่ออะไรแล้วนะ หนังสือเล่มนี้สามารถแปลในสำนักศึกษาหรือนำกลับบ้านก็ได้ เซี่ยเฉียวนั่งอยู่ครู่หนึ่งและเปิดดูเนื้อหาโดยรวมก่อน แต่นี่ก็เป็นเวลาพอสมควรแล้วนางเลยต้องนำกลับไปเขียนที่บ้าน หลังจากกลับถึงบ้านเซี่ยเฉียวก็ไม่ได้รีบร้อนทำภารกิจให้เสร็จแต่อย่างใดแต่กลับไปที่เรือนใหญ่รอให้เซี่ยผิงกังกลับมาแล้วจึงเรียกน้องๆทั้งสองเข้ามาหานางด้วย นางนำหยกออกมาวางตรงหน้าของพวกเขาสองคน ใครอยากได้บ้างเซี่ยเฉียวถาม ข้าอยากได้ เจ้าจะให้พวกเขาทำไมเซี่ยผิงกังคว้าเอาไว้ทันที หนังตาของเซี่ยเฉียวกระตุกกลอกตามองเซี่ยผิงกังพี่ใหญ่ท่านอยากไปกราบอาจารย์ที่สำนักศึกษาหรือ หมายความว่าอย่างไรเซี่ยผิงกังไม่เข้าใจ หยกดีๆแบบนี้หากเอาไปขายคงได้เงินไม่น้อยเลยจะให้พวกเขาสองคนไปทำไมให้เสียของ ข้าได้หยกชิ้นนี้เป็นรางวัลจากชั้นเรียนวิชากระบี่ ซึ่งว่ากันว่าหากมีมันอยู่จะสามารถฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์คนใดก็ได้ข้าก็เลยนำกลับมาให้ผิงไหวและซีเอ๋อเลือกเองหากพวกเขามีอาจารย์ที่ชอบก็จะได้สิ่งที่ต้องการเซี่ยเฉียวอธิบาย เมื่อนางพูดเช่นนั้นท่าทีของเซี่ยผิงกังก็สงบลง มีอะไรดีๆอย่างนี้ด้วยหรือเขาหัวเราะได้มาเพราะชนะกระบี่หรือง่ายเกินไปแล้ว เขาก็จะเล่นด้วย เมื่อได้ยินอย่างนั้นเซี่ยเฉียวก็รู้สึกว่าไม่ถูกต้อง เล่นกระบี่ นางไม่ควรพูดเรื่องอารมณ์กับคนหยาบกระด้างพี่ชายใหญ่ของนางสามารถแสดงเจตนาออกมาได้ก็เก่งแล้ว เมื่อเซี่ยผิงไหวได้ยินเรื่องกราบอาจารย์เขาก็ถอนตัวทันทีไม่เอาอยู่ดีๆทำไมข้าถึงต้องหาคนมาวุ่นวายกับข้าด้วย เพียเซี่ยผิงไหวโดนตบศีรษะไปหนึ่งที เป็นฝีมือของเซี่ยผิงกัง เซี่ยผิงไหวจึงหดศีรษะราวกับนกกระทาไม่กล้ากระดุกกระดิก ให้ผิงไหวสีเลือกอาจารย์ดีๆหน่อยให้เขาเรียนหนังสือมากกว่านี้หน่อยหากให้ซีเอ๋อกราบอาจารย์ก็คงไม่มีประโยชน์คำพูดของเซี่ยผิงกังตรงไปตรงมาแต่ก็อยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริง เซี่ยผิงไหวไม่รู้ความแต่ก็เป็นเด็กฉลาดถ้าหากมีคนคอยสอนจะต้องพัฒนาขึ้นได้แน่ แต่เซี่ยซีต่างออกไปนางซื่อโง่ หากใช้หยกชิ้นนี้แลกเปลี่ยนกับอาจารย์จริงๆเกรงว่าอาจารย์คงจะร้อนใจตายด้วยความโง่เขลาของนาง นางจะทำให้คนอื่นขุ่นเคืองเสียเปล่าๆข้าไม่เอาพี่ใหญ่ทำไมท่านไม่ให้พี่หญิงรองล่ะพี่หญิงรองก็อยากไปเรียนที่สถานศึกษาหลวงนี่แค่มีของนี่ก็ได้แล้วไม่ใช่หรือไม่ต้องใช้เงินด้วยซ้ำ เซี่ยผิงไหวตะโกนอย่างรวดเร็ว เซี่ยผิงกังตกตะลึง แทบอยากจะเตะหน้าผากของเซี่ยผิงไหว เด็กโง่นี่ พี่หญิงรองอะไรของเจ้า นางเข้าลำดับวงตระกูลแล้วหรือเซี่ยผิงกังขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเผยหวานเย่ไม่มีของนี่ นางยังคงเรียนได้อย่างดีที่สำนักศึกษากูหลันอย่างนางเข้าเรียนที่นี่ไม่ได้ก็ไม่นับว่าแย่อะไร แต่หากเจ้าไม่มีของนี่อยู่ที่สำนักศึกษาต่อไปก็เป็นได้แค่คนไร้ประโยชน์ จะเหมือนกันได้หรือ เขาก็ไม่ใช่คนขี้เหนียวอะไร ไม่ได้ห้ามไม่ให้เผยหวานเย่ใช้เงินไปเข้าเรียน เพียงแต่นางไม่ได้เป็นพี่น้องร่วมมารดาเดียวกับเขาทั้งยังไม่ใช่น้องสาวที่เขาคอยดูแลมาจนเติบใหญ่จะให้เขามาคิดโน่นคิดนี่เพื่อเด็กสาวคนนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้แน่นอน อย่าแม้แต่จะคิด ตอนนี้ข้าก็ค่อนข้างดีอยู่นะเซี่ยผิงไหวต่อต้านขัดขืนเต็มที่ เอาไม่เอา หือ น้ำเสียงของเซี่ยผิงกังลดต่ำลงทันที เขาลุกขึ้นร่างสูงราวกับกำแพงขวางหน้าเซี่ยผิงไหวสายตาจับจ้องตรงไปที่เซี่ยผิงไหวราวกับว่าสามารถกินเซี่ยผิงไหวได้ตลอดเวลา ไม่ต้องพูดถึงเซี่ยผิงไหวที่ตัวสั่นด้วยความตกใจแม้แต่เซี่ยเฉียวก็ยังสะดุ้ง แข็งแรงมาก น่าตกใจ เอา เซี่ยผิงไหวตาแดงแล้วจากนั้นก็เอื้อมมือออกไปทันทีเขาไม่กล้าที่จะพูดคำว่าไม่อีก ดีมากข้าจำได้ว่ามีอาจารย์ที่เก่งกาจมากในสำนักศึกษาเขาชื่ออะไรแล้วนะเซี่ยผิงกังคิดอยู่ครู่หนึ่งเซียววิหลงเขานี่ล่ะ พรุ่งนี้เจ้าเอาหยกนี้ไปกราบเขาเป็นอาจารย์เสีย ตอนที่109ข้าไปแทนเจ้า เมื่อได้ยินชื่อของเซียววิหลงเซี่ยเฉียวก็ตะลึงอยู่ครู่หนึ่งพลางลูบจมูกของนาง ส่วนเซี่ยผิงไหวกลับทำหน้าตาบูดบึ้ง ทำไมเขาซวยอะไรอย่างนี้ เซียววิหลงเป็นอาจารย์ที่ไร้มนุษยธรรมที่สุดในสำนักศึกษาเลยนะ เป็นคนเดียวที่ฝึกสอนพระราชโอรสและพระราชนัดดาเหมือนหลานชายแท้ๆ เขาไม่สนใจตำแหน่งขุนนางถึงกับเคยพูดว่าสิ่งที่เขาเต็มใจจะทำที่สุดในชีวิตคือการสอนและให้ความรู้แก่ผู้คน ดังนั้นหลังจากนี้อีกหลายปีคนคนนี้จึงมีโอกาสสูงที่จะได้เป็นผู้ดูแลสำนักศึกษาต่อไปในอนาคต น้องสาวเจ้าทำได้ดีมากของนี่คงมีราคาไม่น้อยสินะหากอย่างนั้นก็คิดเป็นเงิน 10,000 ตำลึงให้เจ้าเด็กนี่หามาคืนต่อไปให้เขาคืนให้เจ้าอย่างน้อยเดือนละ50 ตำลึงจ่ายหมดเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้นหากเขาไม่คืนข้าจะหักขาเขาทิ้งเสียเลย เซี่ยผิงกังพูดอย่างดุเดือด เซี่ยเฉียวนิ่งคิดคำนวณอยู่ในใจครู่หนึ่ง เดือนละ50 ตำลึงเซี่ยผิงไหวต้องคืนนางถึง50 ปี เกลียดกันขนาดนั้นเลย ตกลงเซี่ยเฉียวตอบรับอย่างมีความสุขน้องชายหรือว่าเจ้าเขียนสัญญาชำระหนี้ก่อนดีไหมจะได้ไม่ลืม เซี่ยผิงไหวมองเซี่ยเฉียวด้วยสายตาหวาดผวา นี่หรือคือพี่สาวที่อ่อนโยนและอ่อนแอของเขา แน่นอนว่าเรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ขณะที่กำลังคิดถึงเรื่องนี้เซี่ยซีก็วิ่งไปหยิบปากกาและกระดาษมา เซี่ยผิงไหวรู้สึกได้ถึงลูกศรอีกดอกที่หน้าอกหลังจากเขียนเสร็จแล้วเขายังต้องมอบทองแดง2 อีแปะให้กับเซี่ยซีสำหรับค่าแรง เพราะนี่เป็นกฎที่เขาสร้างขึ้นมาตอนเกลี้ยกล่อมน้องสาวให้ทำงานแทนเขา ดังนั้น หากเขารู้อย่างนี้แต่แรกเขาก็ควรจะมีมโนธรรมหน่อย เซี่ยเฉียวรับสัญญาใช้หนี้มาอย่างใจเย็น ถึงแม้จะผ่อนชำระแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการขายได้เงินมาแล้วทั้งยังไม่เป็นการทำลายชื่อเสียงกระทั่งเงินทองก็ไม่รั่วไหลออกนอก นางกำไรแล้ว เซี่ยเฉียวกลับไปพักผ่อนด้วยความพึงพอใจอย่างมาก เซี่ยผิงกังก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายเขาเหนื่อยมากแล้ว 2-3 วันนี้ก็มัวแต่สืบสวนคดี ทันทีที่สองพี่น้องจากไปเซี่ยผิงไหวก็วิ่งไปที่ห้องของหลูซื่อด้วยหน้าตาโศกเศร้าเพื่อให้นางปลอบใจ พล่ามบ่นถึงความทุกข์ความไม่พอใจ ท่านอาจารย์เซียวนั้นเก่งมาก เจ้าติดตามเรียนรู้จากเขาก็ไม่เลวเลย แต่ที่พี่สาวเจ้าต้องการเงินจากเจ้านี่ไม่ถูกจริงๆรอให้ท่านพ่อกลับมาข้าจะพูดกับเขาเองหลูซื่อหน้านิ่ว สัญญาใช้หนี้ข้าก็เขียนไปแล้วลูกผู้ชายต้องรักษาคำพูด หากข้าไปฟ้องท่านพ่อ พี่ชายใหญ่ก็ตีข้าตายพอดีสิไม่ต้องพูดหรอกขอรับเซี่ยผิงไหวสั่นศีรษะเขาแค่อยากจะมาอ้อนแม่เท่านั้นท่านแม่พี่ชายใหญ่เคาะกะโหลกข้าอีกแล้ววันนี้หากเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆข้าต้องโดนเคาะกะโหลกจนโง่แน่ๆหลูซื่อยิ้มอย่างเหนื่อยหน่ายและลูบศีรษะของเขาตามคาด หลังจากเลี้ยงดูเขามาเป็นเวลา5 ปี นางรู้ดีว่านิสัยของเด็กคนนี้เป็นอย่างไร น่าเสียดายที่นางไม่ได้เป็นผู้ให้กำเนิดเขา เผยหว่านเย่มองไปเห็นความรักใคร่เอ็นดูระหว่างสองคนนี้ความไม่พอใจที่สั่งสมไว้ก็ระเบิดขึ้นมา น้องชายไม่อยากไป หากอย่างนั้นข้าไปแทนเจ้าก็ได้เผยหว่านเย่เอ่ยขึ้นทันที เซี่ยผิงไหวตกตะลึงก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองนาง ดวงตาของเขาสั่นไหวเล็กน้อย เจ้าบอกเองว่าไม่อยากไปไม่ใช่หรือแต่กลับกันข้าอยากไปเปิดโลกที่สำนักศึกษาหลวงจริงๆเพียงแต่ข้าไม่ใช่ลูกสาวขุนนางและข้าก็ไม่มีเงินมากขนาดนั้นหากไม่มีหยกนี้ชีวิตนี้ข้าคงไม่มีความหวังแล้ว เมื่อวานน้องชายไม่ได้บอกว่าต่อไปข้าจะเป็นพี่สาวแท้ๆของเจ้าหรือหากอย่างนั้นเจ้าจะยอมช่วยข้าหรือไม่เผยหวานเย่รีบเอ่ยอีกหลูซื่อกังวลเล็กน้อยอย่างนี้ไม่ดีหรอกของเซี่ยเฉียวผิงกังก็บอกแล้วว่าจะมอบให้ผิงไหว หากดาวร้ายนั่นรู้เข้าบ้านจะไม่พังหรือ นางไม่กล้ายั่วยุเซี่ยผิงกัง เด็กอะไรน่ากลัวดูเหมือนหมีก็ไม่ปาน ท่านแม่ข้าอยากไปจริงๆหรือท่านทำใจได้ที่จะให้ข้าอยู่ใต้คนอื่นไปตลอดชีวิตหรือท่านบอกว่าจะพาเข้ามาอยู่เมืองหลวงเพื่อมีชีวิตที่ดี แต่ตอนนี้ล่ะบ้านก็ไม่ใช่บ้านข้าข้าไม่มีแม้แต่หยกสักชิ้นเวลาพวกเขาพูดเรื่องอะไรกันก็หลบเลี่ยงข้าเผยหวานเย่รู้สึกน้อยใจจนร้องไห้ออกมา ตอนที่110ยอมรับชะตากรรมเถอะ เมื่อเห็นเผยหวานเย่ร้องไห้หลูซื่อก็อดไม่ได้ที่จะใจอ่อนนางจึงหันไปมองเซี่ยผิงไหวด้วยสีหน้าลำบากใจ พี่หญิงรอง ท่านคงไม่ได้อยากเห็นข้าโดนอัดหรอกใช่ไหมเซี่ยผิงไหวขมวดคิ้วท่าทางไม่จริงจัง เผยหวานเย่ชะงักไปเล็กน้อยข้าก็แค่อยากเข้าสำนักศึกษาหลวง หากอย่างนั้นท่านก็หาวิธีให้ได้หยกมาเองสิข้าไม่กล้าให้ท่านหรอกแม้ว่าเขาจะต้องการกำจัดสิ่งนี้ออกไปให้พ้นมือแต่เขาไม่กล้านี่หากพี่ชายใหญ่รู้ว่าเขาเอาของนี่ให้กับคนอื่นเขาแย่แน่และคงจะต้องนอนอยู่บนเตียงนานเป็นปี เผยหวานเย่ตัวสั่นไปทั้งตัวก่อนจะพูดอย่างไม่อยากจะเชื่อแต่เจ้าบอกว่าเจ้าไม่อยากไปนี่นา ข้าไม่อยากไป แต่พี่ชายใหญ่ให้ข้าไปนี่ไม่อย่างนั้นท่านก็ไปหาพี่ชายใหญ่หากเขาตอบตกลงข้าก็จะยอมมอบหยกให้ท่านทันทีโดยไม่พูดอะไรอีก และจากนี้ไปท่านจะเป็นพี่สาวแท้ๆของข้าข้าจะขอบคุณท่านมากคำพูดของเซี่ยผิงไหวไม่เข้าท่าอย่างยิ่ง เผยหวานเย่นิ่งคิด เซี่ยผิงกัง ดูเหมือนเขาจะเกลียดนางมากตั้งแต่เข้าบ้านตระกูลเซี่ยมาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับนางสักเท่าไหร่ ทั้งที่เจ้าก็รู้ว่าพี่ชายใหญ่เกลียดข้าเผยหวานเย่รู้สึกน้อยใจ ไม่พี่หญิงรองท่านไม่เข้าใจหรอก พี่ชายใหญ่เกลียดข้ามากกว่าพอของนี่มาอยู่ในมือข้าข้าจะให้คนอื่นไม่ได้ อีกอย่างมันเป็นของที่พี่หญิงใหญ่ให้ข้าด้วย หากข้าให้ท่านไปพี่หญิงใหญ่ก็จะเสียใจแล้วพี่ชายใหญ่ก็จะต้องสับข้าเป็นชิ้นๆแน่ พวกเรายอมรับชะตากรรมของตัวเองเถอะพอพูดจบเซี่ยผิงไหวก็รู้สึกหดหู่เล็กน้อย จะทำอย่างไรได้ล่ะ หยกเจ้าปัญหานี่ เย่เอ๋อพี่ชายใหญ่ของเจ้านิสัยเช่นนั้นน่ากลัวจริงๆหลูซื่อไม่กล้าที่จะยั่วโมโห นึกถึงตอนที่เด็กคนนั้นถึงกับกล้าต่อยตีอาจารย์ของสำนักศึกษา เลยโด่งดังขึ้นมาในสงครามเดียว เผยหวานเย่กำหมัดและจับผ้าเช็ดหน้าในมือไว้แน่น เป็นข้ออ้างทั้งหมดนั่นแหละ บอกว่าต่อไปนางจะเป็นลูกสาวของตระกูลเซี่ย แต่ในความเป็นจริงก็ยังมีความแตกต่างอยู่ หากบอกนางว่าไม่มีเงินนางก็ยังพอจะเข้าใจได้แต่ตอนนี้โอกาสดีๆมาอยู่ตรงหน้าแล้วกลับไม่ยอมมอบให้นาง เซี่ยผิงไหวเกาศีรษะแกรกๆพี่หญิงรองท่านเป็นพี่สาวแท้ๆของข้าอย่าได้โมโหไปเลยวันหน้าวันหลังหากข้าได้อะไรที่ท่านอยากได้มาอีก ข้าสัญญาว่าจะยกให้ท่านเลย พอพูดจบน้ำเสียงเขาก็เปลี่ยนไปจริงสิท่านแม่เงินข้าไม่พออีกแล้วขอรับ เมื่อวานข้าเพิ่งให้เจ้าไป5 ตำลึงไม่ใช่หรือคิ้วของหลูซื่อขมวดขึ้นทันที ใช้หมดแล้วหลักข้าเอาไปซื้อจิ้งหรีด 2-3 ตัวเซี่ยผิงไหวยิ้มกว้าง หลูซื่อจนใจได้เดี๋ยวข้าจะไปเบิกให้เจ้า แต่ให้มากไม่ได้นะไม่เช่นนั้นพี่ชายใหญ่ของเจ้าเห็นบัญชีขึ้นมาจะมีปัญหา ท่านวางใจเถอะข้าจะแอบเอาน้อยๆหน่อยเซี่ยผิงไหวกระโดดขึ้นสูง3 ฉือด้วยความดีใจ วิ่งออกไปอย่างได้ดั่งใจ กราบอาจารย์เฮ้อข้าไม่ทำหรอก ต่อให้ยอมไปกราบอาจารย์ก็ต้องให้อาจารย์ยอมรับเป็นศิษย์ด้วยถึงจะได้นี่ ท่านแม่ นี่คือลูกชายที่ว่าอยู่ข้างท่านแม่หรือเผยหวานเย่พ่นลมหายใจช่างประหลาะเจ้าเล่ห์พูดฟังดูดีแต่ก็แค่มาขอเงินท่านแม่มิใช่หรือ เฮ้อข้าก็ไม่ได้อยู่สบายนักหรอกนะถ้าหากข้ามีลูกชายได้สักคนก็คงไม่ต้องลำบากขนาดนี้ บ้านนี้ก็มีคุณชายอยู่แค่สองคนเจ้าผิงกังนั่นนิสัยเป็นอย่างไรเจ้าก็เห็นอยู่ข้าจะทำอย่างไรได้ล่ะ ก็ได้แต่ต้องเอาใจเจ้าตัวเล็กนี่แหละหลูซื่อลูบหว่างคิ้วของนาง โชคดีที่ถึงแม้ผิงไหวจะดื้อรั้นไปบ้าง แต่ก็ยังมีผู้ใหญ่อย่างข้าอยู่ในใจอย่างไรก็ดีกว่านางหนูเซี่ยเฉียวนั่นนะหลูซื่อปลอบใจตัวเอง เผยหวานเย่มองหลูซื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าตนไม่มีอนาคตอะไรเลยแม้แต่น้อย ลูกของคนอื่นจะเข้าข้างนางอย่างสุดใจได้อย่างไร ในเวลานี้เซี่ยเฉียวกลับมาที่เรือนของนางแล้ว ชุนเอ๋อกำลังพูดกับนางอยู่ข้างๆคุณชายรองดูเหมือนจะไม่ต้องการกลับอาจารย์ท่านมอบหยกให้เขาอย่างนี้เขาจะไม่พอใจท่านหรือไม่ชุนเอ๋อเอ่ยถาม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ